ไม่ต้องช่วยได้ไหมคะ ไม่ต้องช่วยนะคะ ไม่ต้องช่วยนับนะคะน่านับสองรอบแล้วค่ะ ไม่เท่ากันสักรอบเลยค่ะ เพราะข้าวหอมคนเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องช่วยได้ไหมคะ ข้าวหอมเอาเงินน้ามา ไม่ต้องช่วยนะหรอก เร็วเอามา ข้าวหอมไม่ต้องช่วย เอ้ยแค่ห้าบาทเองเหรอ เงินน้านั่น นี่เอาอีก เอา พอแล้วไปนอนนิ่งๆไปไม่ต้องช่วยนะ เอ้า หงายตุ้มเลยเหรอ No baby ไปนอนเลยไป <laughs> เอ้า ทำอะไรอ่ะ หึ น้านับสองรอบแล้วนั่นเหนื่อยแล้วเนี่ย
หน่อย
มันไม่เท่ากันสักรอบเลยอ่ะ เพราะใครพ่อหอมเปล่า พ่อหอมไม่ต้องช่วยนะนะ โอเค
อีอีอี